เช็คเช็คทดสอบ test one two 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 เช็ค เช็ค two two ทดสอบ test เช็ค one two ทดสอบ test one two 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 ทดสอบ test two two two
สวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายนะฮะวันนี้ อยู่ที่ไหนครับ
สมุทรสงครามครับผม
สมุทรสงครามนะฮะโอ้ชุดนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก บอกเลยว่าอันนี้คือข้างเดียวนะฮะ อีกข้างหนึ่งไม่ได้ตั้งนะครับ เพราะว่ามันใหญ่เกินไปครับนี่เดี๋ยวเขาจะว่าวัดมีงานนะฮะวันนี้เรามา ติดตั้งคอร์สดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้เลยครับ เพื่อเก็บรายละเอียดเสียงให้เสียงชัดๆนะฮะ เสียงชัดๆนี่ อันนี้ก็มีแต่ของแพงนะ นี่ TF5 เลยฮะยามาฮ่านะโอ้หลายบาทนะ เดี๋ยวพาไปดูครับวันนี้เรามี ตู้เบสกองหนึ่งนะฮะ กี่ดอกไม่รู้ฮะยังไม่ได้นับเลยครับแล้วก็เสียงกลางแหลมอีกพวงหนึ่งนะครับ กี่ดอกก็ไม่รู้นะฮะ วันนี้เรามา ติดตั้งคอร์สแล้วก็ใส่ power amp ฮะ power amp ก็ถือมาฝาก6แท่นครับ เดี๋ยวตู้เบสก็ดังดีมากครับเดี๋ยวพา สอบถามว่าตู้อะไรนะครับ นี่ครับ power amp ฮะ4 channel ฮะ นี่ครับเสียงกลางแหลมฮะ อันนี้ขับเบสนะฮะ VA 1201นะครับ นี่ขับเบสนะครับ นี่ขับกลางแหลมนะฮะเป็น AB bit นะฮะ ก็ให้กำลังที่ อิ่มๆนะฮะ อิ่มน้ำสำราญนะครับ นี่เราทำ2 preset นะฮะ นี่ อีกตู้หนึ่งก็มันก็จะเป็นตู้เหมือนกันครับ กับฝั่งนู้นนะครับนี่คือกล่องแอมนะ6แท่นนะเอามา6แท่น นะครับ นี่ทีมงานครับเดี๋ยวก็รู้จักกับทีมงานครับ นี่พวงใหญ่มากเลย นี่นะใครอยากได้ power amp นะฮะ เสียงกลางแหลมนะครับ เซตเดิมพี่ชายผมบอกว่า ไม่ค่อยอิ่มนะครับ กินน้อย โอ้ ครับ พี่ตู้เบสวางดอกไว้ยังไงเนี่ยครับ เขาเรียกสูตรอะไรพี่
มันเป็นหน้าเปิดครับ
หน้าเปิดล่ะไอ้ เนี่ยนะที่เห็นเงาฝุ่นลำโพงนี่นะ
ครับ
อ๋อ เราแอบดูนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะไม่เห็นนะครับ ขนาดผมก็ยังไม่เห็นนะฮะ <laughs> ดูใหญ่มากเลยครับ ก็18นิ้วครับ
ใช้ตัวนี้
18นิ้ว
แนวไว้
นะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ค่อยอลังการ18นิ้วนะครับเป็นตู้เบิ้ลนะหน้าเปิดเป็นตู้ละ2ดอกนะครับ
อันนั้นระบาย
ก็ดูท่าทางก็น่าจะหนักนะครับเพราะว่าใบใหญ่นะใบใหญ่อยู่ พี่ ชื่อวงดนตรีอะไรครับพี่
ชื่อทีมงานเป็นทีมงานเครื่องเสียงครับนัฐวุฒิอินเตอร์กรุ๊ป
ณัฐวุฒิอินเตอร์กรุ๊ป
สมุทรสงครามครับ
อยู่ที่สมุทรสงครามนะครับ ขาใหญ่ครับพูดง่ายขาใหญ่นะ <laughs> นะครับ ก็รับงานแนวไหนพี่ รับดนตรี
ครับดนตรี
มีเวที
ครับให้เช่า
มีไฟ ให้เช่าเวทีเครื่องเสียง <laughs> นะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดต่อข้างก็ประมาณเซตเท่านี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ เนี่ยแล้วจะทำเซตเล็กไปทำไมครับ
ทำเล็กไว้บางทีงานเล็กๆนะครับ
อ๋องานเล็กก็เอาโอ้เอาหมดทุกงานเลยครับ
ออกครับ
ไม่แบ่งเลยครับ <laughs> เราจะทำชุดเล็กนะครับ นี่เลย ชุดเล็กก็ตั้งแถวบ้านนะโอ้ นี่ โอ้รับงานอีเวนต์นะครับเพราะว่าตู้สวยครับจะเรียกว่าตั้งแถวบ้านไม่ได้ครับ ต้องเป็นอีเวนต์นะฮะตู้แนวนี้ ก็ขอไปท่านผู้ชมนะครับมือไม้อาจจะสั่นนิดนึงครับ ไม้กันสั่น ไม่ได้ไอชาร์จแบต แต่มันชาร์จไม่เข้าครับมันบอกว่าแบตหมดครับมันไม่เปิดให้เลยฮะ ต่อสายลำโพง อันนี้ก็ข้างละ2แล้วพี่ อ๋อ แสดงว่า power amp เต็มบ้านเลยดิ
เยอะครับ
โอ้ เนี่ย ฝั่งหนึ่งก็ฝั่งละ6แท่นนะครับ โอ้อยู่บ้านก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ดีไม่ดีเยอะกว่านี้ครับ อยู่บ้านก็อีกรถ10 ล้อหนึ่งนะครับ แล้วไปงานแล้วพี่เซตเนี้ยมันใส่6 ล้อหมดไหม
มี6 ล้อ
ก็ข้างละคันเลยเหรอ โอ้โห โอ้ นะครับต่อราคาไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันแพงนะ เนี่ยดูอุปกรณ์นะครับ แต่ละอย่างนะครับ นี่ขนาดเซตเครื่องนะครับ นี่ขนาดเซตเครื่องนะ ก็ยัง ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ โรงงานจริงจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนฮะ เดี๋ยวเย็นนี้เราจะ ไปถ่ายนะฮะไปถ่ายไอ้อะไรวะ ลืม เดี๋ยวไปถ่าย ไอ้งานมหกรรมเครื่องเสียง ไม่รู้ว่าจะได้ไปไหมแต่พี่เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆเนี่ย จะเป็นระบบกิฟ แล้วก็วอเทคนะครับ แจ็คเอานี่ไปชาร์จไว้นะไม้กันสั่นไหม ไม้กันสั่นนั้นไม่มีแบตนะครับก็เลย อดนะครับเดี๋ยว เฮ้ยในชาร์จอยู่ในกระเป๋าโน้ตบุ๊กเอามาเสียบนี่เดี๋ยว ฮะเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทำเซตเล็กนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะเสียงก็ ไม่มีอะไรจะบรรยายนะฮะก็ เนียนๆครับชุดนี้ เสียงเนียนอยู่แล้วฮะ สุดยอดฟังแต่เสียงไมค์ก็กินขาดแล้ว
เช็ค เช็ค two two ทดสอบ test check one two ทดสอบ test one two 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 ทดสอบ test two two two.
นาคาท้าวพญาสีชมพู มีศาลตั้งอยู่ที่วัดวายโย แห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เมื่อปีก่อนเก่า ลูกเคยพา ผู้บ่าวมาไหว้ถึงที่มาขอพรมาขอบารมี แม่ย่านาคินีคุ้ม ใจ เราคงอธิษฐานไม่ตรงกันแค่หนึ่งปีผ่านผู้บ่าวคนนั้นก็เปลี่ยนไป ลูกจึงหวนขึ้นมามองเก่า มาเพื่อถอนคำเว้าที่เคยขอปู่ไว้ ผู้ใด เปลี่ยนคำให้มีอันเป็นไป มาเป็นคำใหม่ ว่าบ่เป็นหยัง กะสร้างเพิ่นเถาะน้อยากะยาเพิ่นสาดาปู เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง เคยอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หากยากกับปู ลูกต้นอีนางก็ช่วยนำทาง พาลูกไปพบคนดี ย่านอาคินีพ่อปู่สีชมพู ลูกมาจุดธูปอ่อนปู่ที่วัดวายโย วันนี้ หากลูกได้เจอผู้บ่าว อย่าให้ห่างคือผู้เก่า มันเจ็บอีหลี คำว่ารักแท้ให้พ่อกับเขาจักที ถ้าเป็นไปได้อีหลี สิทำกฐินมาแก้ บน กะสร้างเพิ่นเถาะน้อยากะยาเพิ่นสาดาปู เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง บอกขอสร้างเวรกรรม ต่อ ให้พ่อสำนีเด้อปู่ เมื่อเขาบ่อยากอยู่ก็แยกกันคนละทาง เคยอธิษฐานอิหยังเอาไว้ ลูกขอเปลี่ยนใจ เปลี่ยนคำทุกอย่าง หาก